หนูก็เห็นว่าในไลน์นะมันจะเด้งมาว่าเป็นแบบสิบสิบข้อความแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยกดเข้าไป
ค่ะ ๆ
ปรากฏว่าเจอเป็นสิบสิบคนเลยอะที่ทักคุยกันมาอะไรกันมา
อือฮึ
หนูก็ถ่ายแคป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 ไว้หมด
ค่ะ เขาคุยอะไรกันล่ะคะ?
ก็คุยกันแบบว่าเออว่างไหมวันนี้ว่างไหมมาหาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ผู้หญิง
ผู้ชาย
ค่ะ
ก็คือนัดรู้คือตอนนี้หนูก็รู้หมดเลยว่าในเมืองในทั่วจังแทบจะทั่วทั้งในเมืองจังหวัดเนี่ยเขาไปมาแทบจะทุกที่แล้ว
การนัดเจอกันตรงนั้นเนี่ย คือแบบเหมือนนัดไปมีความสัมพันธ์กัน อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีปักหมุดไปตามโรงแรม
อ๋อ
ตามอะไร
มันเป็นความช็อกของผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นภรรยา
ใช่ ช็อก ช็อกมากตอนนั้นอะคือไม่รู้อะไรแล้วอะคือแบบหนูเหมือนจะเป็นอ่ามันหนูเหมือนจะเป็นโรคซึมเศร้าไปแล้วอะแบบร้องจนไม่มีน้ำตาจะร้องแล้วแล้วมันก็คิดอะไรไม่ออกว่าจะทำยังไงต่อไปทั้งๆที่ตอนแรกคิดว่าเป็นผู้หญิงแต่มันช็อกตรงว่าเป็นผู้ชาย
งง
คือนอกใจคือนอกใจอะเนาะ จะนอกใจไปกับ ไปกับเพศไหนยังไงก็เจ็บปวดอะนะคะ เพียงแต่แค่ว่าเราไม่นึกว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ หรือเขามี ก เป็นคนที่มีรสนิยมแบบนี้ ที่สุดแล้วเราเก็บสิ่งที่เรารู้ไว้นานแค่ไหนคะ ก่อนจะถาม
สักได้อาทิตย์หนึ่งมั้งหนูก็เข้าไปดูทุกคืนไงเข้าไปดูทุกคืนว่าวันเนี้ยไปมาไหม
อืม
ก็ปรากฏว่าวันที่ทุกวันที่หนูไปทำงานอ่ะเขาจะปักหมุดไปกันตลอดทุกที่
ซึ่งนั่นหมายความว่ายังไงคะหมายความว่าเขานัดแนะไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชาย
ใช่
จำนวนเยอะๆหลายๆคน
ใช่ค่ะไปวันหนึ่งก็ประมาณสองสามคน
โอ้ ค่ะ
แต่ว่าที่คุยคุยอ่ะเป็นตกยี่สิบคนเพราะว่าในข้อความไลน์ที่หนูแคปไว้ถ่ายไว้อ่ะมันเยอะ
แล้วในความสัมพันธ์ของเราแบบฉันสามีภรรยาล่ะคะ
พอหนูรู้แล้วว่าวันนี้เขาไปมาพอมืดๆเงี้ยหนูก็เลยแบบแกล้งไปนอนกอดเขาอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนอย่างที่เคยทำอ่ะไปกอดไปหอมเขาเงี้ยเขาก็จะบอกว่านอนเถอะเหนื่อยเพลีย
อืม ค่ะ ๆ อืม ค่ะ
เลิกทำงานก็เหนื่อยพอแล้วอ่ะแต่ในใจอ่ะเรารู้แล้วว่าวันเนี้ยเขาไปมากี่รอบไปที่ไหนมาบ้าง
ค่ะ ๆ แล้วเรามีโอกาสได้คุยกันอย่างเป็นกิจลักษณะไหมคะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนี้คือยังไง คืออะไรกันแน่
แล้วถามไหมคะ
อืม
ก็หลังจากนั้นก็หนูไปทำงานหนูก็ขอหนูทำไม่ได้แล้วไงหนูแบบใจมันไม่อยู่กับทำงานแล้วอะกลับมาถึงเขาก็อึ้งไปตกใจว่าหนูมาหนูก็เลยดึงโทรศัพท์มาดูแล้วก็อ่าเห็นอยู่แหละว่าพิมพ์แล้ว
อืม
คุยกันอยู่แล้วหนูก็เลยวางแล้วหนูก็ถามว่าทำเพื่ออะไร
อืม
อ่าทำไมถึงเป็นแบบนี้
ค่ะ
คือถ้าเป็นแบบเนี้ยคือบอกตรงๆว่าเออใจชอบไปทางนี้แล้วใช่ไหมหรือเป็นไปแล้วก็ให้บอกจะได้เลิก
ค่ะ
เขาก็บอกว่าแค่คุยเฉยๆ
อืม
ไม่ได้ไปไม่ได้อะไรแต่คือเขาไม่รู้ว่าเราเห็นหมดแล้ว
ค่ะ ๆ
เขาก็ได้แต่บอกว่าทำทำไปเพราะเงิน
แปลว่าการมีความสัมพันธ์นั้นเหมือนกับ แล้วเขาก็จะได้เงินด้วย
เขาได้เงิน
เขาที่ที่หนูเห็นที่เขาคุยกับคนอื่นอ่ะคือเขาก็จะลงว่ารับนวดเสริม
อื ม
อ่าเขาก็จะบอกแค่นั้นว่า เขาแค่หาเงิน
นั่นหมายความว่าเขายังไงนะคะเขาเป็นขายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อสิ่งที่เราเห็นว่าไปกันเยอะอย่างนั้นก็คือเขาก็คือ
ก็เหมือนแบบยังไงอะตอนแรกเขาเขาจะดูแบบดูพวกซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วเขาก็
หาเงิน
หนูก็เห็นนะว่าพยายามดูจังเลยหนูก็ไม่เข้าใจว่าตอนนั้นเขาดูเพื่ออะไร แต่คือหลังๆมาเนี่ยพอมาเห็นในแชทอะ ที่เขาลงอะว่า ใครว่าง อยู่ในเขตเมือง
อืม
ทักมาได้นะรับนวดเสริม
พอหลังจากที่เรารู้ทุกอย่างชัดเจนแล้วอะค่ะตอนนี้เราคิดจะทำยังไงต่อไปคะ
คือตอนเนี้ยเนี่ยก็เพิ่งล่าสุดก็เมื่อเช้าหนูก็ยังเห็นอยู่ ล่าสุดเลย
แปลว่าเขาก็คงจะไม่หยุด
ก็หนูก็คิดว่าเขาคงไม่หยุดอ่ะหนูถามแล้ว
เราเคยคุยกันว่าแบบเฮ้ยทำไมต้องทำหยุดได้ไหม
ถามแล้วเขาก็พูดคำเดียวว่าไม่มีอะไรไม่ได้คุยกับใครไม่ได้ทำแล้วเขาก็เนี่ยก็ถึงจะทะเลาะกันแล้วเขาก็บอกว่า
อืม
จะอยู่ก็อยู่ไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะขอย้ายไปอยู่เช่าห้องอยู่ อ่า
อืมค่ะ
ก็จะอยู่กับลูกก็อยู่ไปแต่ถ้าเลี้ยงไม่ได้เขาจะเอาไปเลี้ยงเอง
มันเหมือนกับเขาดูตัดสินใจแล้วเลยอะค่ะ
ใช่
ว่าเขาจะเลือกทางชีวิตแบบนั้น
อืม
ที่พีคที่สุดเลยอ่ะคือพ่อแม่เขารู้แต่แม่เขาบอกเขาว่า ล็อกให้ดีโทรศัพท์อ่ะ อย่าให้มันเห็น
อืม
มึงจะทำอะไรมึงก็อย่าให้มันเห็น
อืม
คือพ่อแม่เขาก็รู้อ่ะ